วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาที ณ วัดเมืองเดช หมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี นายธรรมนูญแจ่มใส นายอำเภอเดชอุดม เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพระศรีสุระ เจ้าเมืองเดชอุดมคนแรกจากวัดเมืองเดช ไปยังวัดเวตวันวิทยาราม หมู่ที่ แปด ตำบลเมืองเดช เพื่อทำพิธีสวดเจริญพระพุทธมนต์ และเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมสักการะและร่วมอนุโมทนาบุญ เพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของเจ้าเมืองเดชอุดมคนแรก โดยมีประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเดชอุดม ทายาทพระศรีสุระ เจ้าเมืองเดชอุดมคนแรก กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลเมืองเดช คณะครูอาจารย์นักเรียน โรงเรียนเดชอุดม และโรงเรียนวัดเวตวันวิทยาราม และประชาชนชาวเดชอุดมเข้าร่วมพิธี นายสมพงษ์จันเกตผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองอุบลราชธานีมอบหมายให้ห้องสมุดประชาชน จังหวัดอุบลราชธานีและครูกศน.ตำบลในเมือง ร่วมจัดกิจกรรมตามโครงการปลูกฝังลูกรักเป็นนักอ่าน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดมณีวนาราม วัดป่าน้อย ตำบลในเมือง ในการนี้สโมสรโรตารี่ศรีอุบลโดยนายกสุชาดาขันอาสาและสมาชิก พร้อมด้วยคณะครูกศน.มอบชุดถุงผ้าพร้อมหนังสือสำหรับเด็ก สาม เล่มจำนวน ห้าสิบเจ็ด ชุด เพื่อให้เด็กๆได้นำกลับไปให้กับผู้ปกครองอ่านที่บ้าน เพื่อให้ครอบครัวให้เห็นถึงความสำคัญกับการส่งเสริมการอ่าน สร้างนิสัยรักการอ่าน และเป็นการสร้างความสัมพันธ์ให้กับเด็กและครอบครัว นางอัมพานาหมื่น หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมและป้องกันและคณะเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอโขงเจียม ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนในการสมัครโครงการ สิบ ล้านครอบครัวไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและกิจกรรมก้าวท้าใจซีซั่นสอง ณ โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานีอบต.แดงหม้อ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยนายอนุวัฒน์ภูพวก นายกอบต.แดงหม้อ จัดทำโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กลุ่มเป้าหมายผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น โรงเรียนผู้สูงอายุ นักเรียนพนักงานส่วนตำบล และประชาชนทั่วไป จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า คน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดป่าดงใหญ่ ตำบลแดงหม้อ ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานและลูกจ้างกองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรร่วมรับความรู้บรรยายสรุปและนำผู้ปฏิบัติงานลูกจ้างรับการตรวจสารเสพติดตามโครงการกฟผ.คิดดีทำดีต่อต้านยาเสพติดเป็นสถานประกอบการที่อยู่ภายใต้บังคับกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตามมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบการของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุบลราชธานี กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีพันตำรวจเอกปรัชญาคงสกุล ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธร อำเภอสิรินธร นำกำลังพลตำรวจร่วมสนับสนุนการตรวจยาเสพติด ร่วมกับบุคลากรโรงพยาบาลสิรินธรในการตรวจในครั้งนี้คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง นำโดยนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์ สมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่โรงเรียนศรีแสงธรรม หรือโรงเรียนเสียดายแดด บ้านดงดิบ ตำบลห้วยยาง อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี โรงเรียนศรีแสงธรรมแห่งนี้ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยพระครูวิมลปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าศรีแสงธรรม ปัจจุบันเปิดสอนทั้งม.ต้นม.ปลายมีการพัฒนาต่อยอดให้โรงเรียนผลิตไฟฟ้าใช้เองจากแผงโซลาร์เซลล์ จนถูกขนานนามว่าโรงเรียนโซลาร์เซลล์ ทั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลนนั่นเอง คณะสมาชิกวุฒิสภาเยี่ยมชมการดำเนินงานโครงการโซลาร์เซลล์แหล่งเรียนรู้ด้านพลังงานทดแทน ซึ่งโรงเรียนเป็นต้นแบบในการทำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆจากนั้นคณะสมาชิกวุฒิสภาเดินทางเยี่ยมชมศิลปะในการทอผ้าท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลราชธานี ที่พิพิธภัณฑ์บ้านคำปุน อำเภอวารินชำราบ ซึ่งเป็นทั้งแหล่งผลิตและเรียนรู้ถึงกระบวนการถักทอผ้าไหมของไทยที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว กองบิน ยี่สิบเอ็ด ขออภัยในความไม่สะดวกในการเดินทาง เนื่องจากจะปรับปรุงผิวจราจรเส้นทางช่องทางจอหนึ่ง หน้ากองบิน ยี่สิบเอ็ด ถึงโค้งสนามกอล์ฟกองบิน ยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.พลพันธ์เลิศจันทรางกูลผู้อำนวยการสปีดี้การเดินเรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายกสมาคมสโมสรไลออนศรีนครอุบลให้เกียรติร่วมกิจกรรม เสริมสร้างระเบียบวินัยการประกวด Sci Smart Freshie Boy and Girl ซึ่งทางคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีกำหนดขึ้น เพื่อให้นักศึกษามีบุคลิกภาพที่ดี มีความมั่นใจในตนเอง กล้าคิดกล้าแสดงออก เพื่อให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์ตรงในการทำงานอย่างเป็นระบบ โดยนักศึกษาที่ชนะการประกวดทั้งนักศึกษาชายและนักศึกษาหญิง จะได้เข้าร่วมกิจกรรมการประกวด ยู บี อาร์ ยู Smart Freshie Boy and Girl สองพันยี่สิบ ในระดับมหาวิทยาลัยต่อไป สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจัดการประกวด To be Number One Idol รุ่นที่ สิบเอ็ด รอบคัดเลือกระดับจังหวัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมศูนย์การแสดงและจำหน่ายสินค้า หนึ่ง ตำบล หนึ่ง ผลิตภัณฑ์โอท็อป องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อคัดเลือกตัวแทนระดับจังหวัดเข้าประกวดในรอบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีผู้เข้าประกวดมาจากสถานศึกษาทุกอำเภอทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอและผู้ที่เข้าร่วมประกวดทุกคนในวันนี้จะได้เป็นยุวทูต To be Number One ระดับอำเภอ เป็นสื่อบุคคลในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดอุบลราชธานีต่อไป กิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ English for Kids โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้าง โรงเรียนเทศบาล สี่ อนุบาลพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ สังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี จัดกิจกรรมค่ายภาษาอังกฤษ English for Kids โครงการเรียนรู้สู่โลกกว้าง โดยจัดประสบการณ์ หก ฐานการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าแสดงออกทางภาษา และมีทัศนคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษ โดยมีวิทยากรนักศึกษาจากคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ ม.อุบล